กินอาหารกินยาให้เรียบร้อยนะครับ อีกไม่ถึงนาทีจะเริ่มแล้วนะ
เป็นอะไร
อยู่ข้างนอก
เปิดไลฟ์แล้วเปิดไลฟ์แล้วเปิดไลฟ์แล้วกินอาหารกินยาให้เรียบร้อยนะครับใครยังอยู่นอกบ้านอยู่เข้ามา เข้ามาครับเข้ามา ใครมาวอวันแรกวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวก็จะชินไปเองนะฮะกับระบบไม่มีอะไร ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก ที่นี่ชิล
รีบอะเราอะรีบไปบุกเขาอะเขาจะมาบุกเราอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ไม่มีใครมาหรอกพี่เจิมเด้อ
มีกำลังจะมีเนี่ยใจเย็นๆเนี่ย
งั้นเดี๋ยวดูถ้ามีก็กันถ้าไม่มีก็วิ่ง เอาเป็นว่าเตรียมจะเริ่มแล้วครับมาเอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ให้รอดก่อน
วิ่งแล้ววิ่งเลยอย่า
เฮ้ยเอ็กซ์ผมยังไม่ได้เข้าตี้ไม่ต้องสนใจไปเลยไปเลยเตรียม ผมลืมไม่หักไม้ข้างบนนะไม่หักไม้ข้างบนนะมันแหลก เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้า58แล้วเข้าเอ็กซ์อยู่ตี9ป่ะวะลืม ที่ไหนวะโยกไปเองลืมเอง โยกเอง
เข้าได้ครับเข้าได้แล้ว
ตี9ขานตำแหน่งหน่อยขานตำแหน่งหน่อย เลข
เขียว
เลข3
เขียวเลข3
3ไป2นะครับออกซ้ายเหมือนเดิม
ก่อนมันเปิดปั๊บให้กดเค้กนะวิ่งเร็วอ่ะ ได้เร็วที่สุด
เฮ้ย รูปนี้มันคุ้นๆมาเฮ้ยไอ้รูปตาดำไอ้แมวตาเขียวเนี่ยคุ้นไหม
ใครยังอยู่ในบ้านเข้ามา ไปอยู่ของแม่ข้างนอกแล้ววอจะเริ่มแล้วเข้ามาครับฮัลโหล
เช็ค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  แมวน้อยแมวน้อยแมวคนน้อย
น้อยหมดเลยเราเยอะกว่าเพื่อนเลย
โอ้โห ถล่มไม่เละ
ดี ขอให้จริงนะน้อยอะขอให้น้อยจริงๆนะ
อุตส่าห์แบบกดอิน
สีฟ้าหน้า
เหมือนเลยอะเหมือนเลยใช่ไหมเหมือนเลยใช่ไหมตาเขียวอะเหมือนใช่ไหมคนน้อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
กิวอะไรวะ กิวอะไร
เหมือน อยากตีหินใครวะ
ทำงานเหรอ
ABT พี่ต้องบอก
ทำอะไร
บ๊อบเข้าตี้ผมเลยถ้าอยากตีหินนะ
ใครอยากตีหินนะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจะจัดตีให้ไปลงตีตีหิน
ผมก็ได้
กระโดดเขาตีพีเอไปก่อนเดี๋ยววอหน้าผมจัดให้เดี๋ยววอหน้าผมจัดให้
ไปตีหินสีแดงมันไป
เพื่อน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 
นั่นไม่ทันแล้วครับ
มีคนอยากตีหิน
จะเริ่มแล้วครับเตรียมครับ
เข้ามาแล้ว
ไปครับไปหมายเลข2ไปอุดคอขวดเฉยๆนะไม่ลงไปนะไม่ลงไปนะ เช็คคนดิ
เดี๋ยวผมไปดูสีฟ้านะผมไปดูสีฟ้าผมไปดูฟ้านะ
เฮ้ย พิวสีฟ้าเยอะนะเยอะกว่าแต่ไม่เยอะกว่าเราเยอะแต่ไม่เยอะกว่า
สีแดงสีแดงสีแดงไอหน้าฟ้าสีแดงไอหน้าฟ้าสีแดง
สีแดงสีแดง สีแดงอ่ะ ฝั่งตรงข้ามเราอ่ะเฮ้ยบ้านตรงข้ามนะเว้ยบ้านตรงข้ามนะวันเนี้ย ระวังนะระวังไม่ได้ใกล้นะเผื่อคนไว้ใกล้หน่อยนะ กระจายรอบเลยครับกระจายรอบนั้นนะครับ ตีไล่เขาแล้วดูเลย
ทำไมตีไม่เข้าคนนี้มันอมตะเหรอ
นี่ไง
ระวังคนแย่งบอสนะฮัลโหลระวังคนแย่งบอสนะ
พี่แดง
ระวังแดงมาแย่งบอสตรงเรานะ
วิ่งขึ้นกลางหน่อยนะ
คุมกลางคุมบนคุมล่างหน่อย คุมตรงบอสหน่อยทำไมอยู่ข้างหน้ากันหมดเลยเอามาคุมกันแหน่งกันหน่อยครับเดินกระจายหน่อย
เดี๋ยวโดนตีหินแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวพี่มันยังตีหินไม่ได้
ไม่มัน
เดี๋ยวถอนกลับไปเกิดตรงไหนเกิดตรงไหน
เราเต็มเลยเนี่ยคนเต็มเลย
สีอะไรอ่ะ
บอสเกิดตรงไหนฮัลโหล
ตายแล้ว
โอเค
ได้
ได้บนได้ล่างเลยเหรอสวยสวย
ได้บนได้ล่าง
ทางลงไป
โอ้โห บ้านโดนยับเลยโอ้โห
แม่ง
โอ้โหพี่เอซัมมอน
แม่กวน
เวลามาก
ถอยกลับไปดูหน้าบ้านหน่อย เยอะเหรอ
เยอะมากพี่
สีอะไรสีอะไร
สีแดง
ออกจากบ้านไม่ได้เลย
โหงั้นเราตีบ้านสีแดงเลยเราได้ MVP แล้วอย่า
เขาดักจุดเกิดเขาดักจุดเกิดมาช่วยเพื่อนหน่อยในบ้านอ่ะ
เราดักหินเขาแล้วเราได้แล้ว
จุดเกิดครับ
สีแดงมีไม่กี่ตัวนี่นะ
ใครออกมาได้แล้วออกมาเลยใครออกมาได้ออกมาเลย
โอ้โห ตายเป็นว่าเล่นเลยพี่
เราไปถมจุดเกิดสีแดงบ้างไป
10 กว่าคนเหรอ
ก็ตี้สองตี้ป่ะที่ดูกิวเลยวะมองชื่อไม่ถนัด กิวเลยวะ
ยูเอแซฟอะไรสักอย่างยูเซฟยูเซฟ
ยูบุรีอะไร
โอ้ยกลับมาแล้วคนตรงนี้อ่ะ
ในบ้านมีนิดเดียว
ไล่เขาไปหน่อยตีไล่เขาเร็วเร็วเร็วถึงเวลายึดโซนแล้วถึงเวลายึดโซนแล้วไปโซนไปโซนไปโซน
โคตรมั่วเลยเฮีย
ไปอยู่กลาง
หินคิวเต็มบ้านเลยเนี่ย
อย่างนัว
ผิวส่งคนไปกลางหน่อยเซตพีเอไปใกล้หน่อยครับแบ่งกันเลยแบ่งกันเลยตอนนี้ มีคนอยู่ไกลมีคนอยู่ไกลมาช่วยเติมไกลหน่อย
เดี๋ยวนะทำไมหินมันย้ายวะ
หินย้าย
หินอีกแล้วเหรอ
หินเต็มบ้านกิวมันเลยอ่ะ
โอ้ my god นินจาก๊อปปี้เหรอ
ไม่แต่หินมันก็ตีได้แค่กลางเดียวปะ ไกลมีคนว่ะเดี๋ยวใครเติมใครตีไหวมาเติมหน่อย ตีไม่ได้ผมบุกเด้งเดียว
เดี๋ยวไปเอาบอสบนให้เดี๋ยวไปเอาบอสบนให้เดี๋ยวไปเอาบอสบนให้ก่อน
ไปด้วยไปด้วยด้วย
บอสบนอยู่
มาช่วยไกลก่อนบอสยังไม่เกิดมาเอาไกลก่อน
เกิดแล้วเกิดแล้ว บอสบนอยู่ไหนบอสบนอยู่ไหนขอตำแหน่ง
สวยครับสวยสวยซัดทิ้งให้หมดเลยซัดทิ้งให้หมดเลยซัดทิ้งให้หมดเลย
เอาหลอดเอาหลอดเอาหลอด
เร็วเร็วไกลต้องเป็นของเราไกลต้องเป็นของเราเฮียตายไกลต้องเป็นของเราเร็ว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  จบแล้ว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 เอาไกลเอาไกลเอาไกลเอ้ยสวยสวยบอสบอสบอสบนหรือล่างเนี่ยสวยสวย ปิดเกมดิ
มันวิ่งไปไหนวะ
ปิดเกม
หินมันไปไหนวะไอ้เหี้ย
คอหินมันคอหิน
ไปกลางเลยไปกลางเลย
ตีหินมึง
หินเขาวิ่งเหรอ
มาแล้วหินจ๋าพี่มาแล้ว
อย่าเพิ่งโจผมเด้งหลุด
เฮ้ยได้ตีเลยตีเลยตีเลยใครตีอยู่อ่ะ
ผม
ใครตีอยู่
มันจะวิ่ง3โซนแล้วเนี่ยซ้ายจะจบแล้วซ้ายจะจบแล้ว
กลางจะจบแล้ว
บอสอ่ะ
กลางจบ
บอสจะไม่ได้ตัวหนึ่งป่ะ
เฮือครึ่งหลอดเองไม่นะ
บอสคุมไม่ได้
บอสคุมไม่ได้ปิดซ้ายปิดซ้ายเลยปิดซ้ายถมซ้ายถมซ้ายถมซ้าย
ไม่เป็นไร
จบแล้ว
วิ่งกันโคตรมั่วเลยแต่จบ
จบแล้วครับ
ปิดซ้ายปิดซ้ายระวังหินกิ้ว
สเตตัสหาย
ระวังหินกิ้วจบแล้วจบแล้วจบไววันนี้
ทำไมข้างล่างไม่ได้บอสวะ
โอ้
แล้ว สบายสบาย
บูเหมือนบูกดแค้นนะมีตีหินปิดท้ายด้วยอ่ะ
ไม่มันวิ่งอ่ะ
มีตีส่งท้าย
มันวิ่งไปไหน
ผมออกไปไหนไม่ได้เลย
ท็อปคิวไม่อยู่กับเรานะท็อปคิวอยู่กับกิวสีแดงนะเขามาฆ่าเรานะ
เราตัว
สามาออนเนี่ย รีบจบไปไหน
โดนปิดรูหน้าบ้าน โอเคนะ
เราไม่เอาบอส
วัน เดี๋ยว ถ้ายัง on ดิสเดี๋ยวเพิ่งออกขอเช็คคนหน่อยขอเช็คคนหน่อย ได้ที่ได้เลิกแล้วขอเช็คคนหน่อย on ไว้ on ไว้เดี๋ยวแป๊บไปดู on ไว้อย่าเพิ่งออกแป๊บนึง รูดดูหน่อยดิ จะรูดดูหน่อยว่าไม่เคยเห็นใครว่าโอเคครบแล้วเช็คแล้วเรียบร้อยขอบคุณครับวันพฤหัสเจอกันครับ
โอ้ รูดไวจังเลย
ไม่แป๊บใช้วิธี record วิดีโอแป๊บเดียวไม่ต้องมานั่งดูเสียเวลา วันพฤหัสเจอกันนะครับตามที่แจ้งนะส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีใกล้ๆนะครับเตรียมตัวเตรียมอาหารเตรียมลาทุกอย่างไหมพร้อมเพื่อมาวอนะพฤหัส big surprise แกงหม้อใหญ่ วิ่งเยอะ
ๆยับมากบอกเลยเมื่อกี้
เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวจะปรับแผนการเล่นใหม่นะวันนี้มั่วมาก รู้สึกว่าแผนจะเสียแล้วไม่ค่อยได้ปรับแผนกัน ไม่ได้มีใครคุมเป็นจับเป็นเกณฑ์เลยวันนี้โถมกันมั่วมากเดี๋ยวค่อยเกณฑ์กันใหม่ไม่เป็นไร
จังหวะนัว
ซื้อยาเรียกรวมคนมา
เราไม่ซีเรียสวิธีการเราสนใจผลลัพธ์เป็นที่หนึ่งที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาแก้กัน
ไม่ของเราอะไรไงเอาบอสบนบอสล่างเลยได้
ไม่มันได้บอสบนบอสล่างไงแต่ว่าเวลาวิ่งโซนอ่ะวันนี้ไม่รู้จะเอาใครไปไงปกติมันจะเซตได้ว่ากลุ่มนี้จะไปบนกลุ่มนี้จะไปใกล้ไปกลางไงแต่วันนี้ไม่รู้ใครไปไหนมั่วมากมั่วแบบมั่วจริงอ่ะ แล้วก็สถานการณ์ในบ้านก็มั่วอยู่ตอนแรกที่โดนเขามาปิด
มีคนลนไง มีคนลนไง
ดูมันโลกนะเดี๋ยวนะ
ผมเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้
เราวอเราต้องไม่ลนนะ
เอาบอสอ่ะ
เราต้องตั้งสตินะต้องดูว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงถ้าเขามาประมาณตีสองตีแต่แกส่งคนกลับไปตีสองตีพอไม่ต้องแต่แกเห็นแล้วตอนเขามาบุกที่บ้านเราอะโถมคนไปประมาณแบบ 4-5 ตีอะ1 ใน 3ของกิวไปกองกันในบ้านอะแต่แกเนี่ย เวลาไปโซนไม่มีใครอยู่โซนเลยแล้วโซนนับถอยหลังด้วย เคแต่ไม่เป็นไรโอเค ลุ้นว่าไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า ต้องอีกสัก week มั้ง
ก็ลองออกแล้วเข้าใหม่ดิ
week ก่อนก็ไม่ขึ้นนะแต่ week ก่อนมันไม่ที่หนึ่งไง
วีคก่อนแพ้
แต่ week เนี้ย week แรกจริงๆก็ชนะมา2 week 2ครั้งแล้วนะ 2-3 ครั้งแล้วนะแต่ยังไม่เคย3 week สักที อย่าขึ้นไปซันก็ปวดหัวอีก โอเคขอบคุณครับ
ขนาดนี้แม่ง เหนื่อยจริง
ไม่แล้วหินมันเป็นยังไงอะผมอยากเห็นทีมตีหินว่ะหินมันเคลื่อนเหรอ
หินมันก็ลองดูในภาพพี่ดิ ภาพในแชทจิวอะ ดูในแผนที่นี่แหละ
ไม่แต่ว่าหินจริงๆมัน หินจริงๆมันอยู่ตรงกลางว่ามีไหมหรือมันยังไงวะงงมาก
มันหายไป
แต่ผมวิ่งไปหัวได้ ผมวิ่งไปหัวตรงกลางเลยนะ
ไม่ต้องถามคนบูไม่อยู่แล้วจะถามบูหน่อยว่าขวดยังไงว่ามีหินขวดแตกด้วย แต่หินมันแปลกๆมากเลยมันหลังๆเวลายึดโซนอะหินมันก็ตามมาด้วยนะ คนในโซนอะ
มันเป็นแบบนี้2 วีคแล้วนะ สนุกดิ
หินมันก็จะหลอนๆหน่อย ไปแยกย้ายแยกย้ายเจอวันพฤหัสครับเตรียมตัวเตรียมของกินยาเรียบร้อยนะวันนี้วันอาทิตย์ซื้อของซื้ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้คิวลงธนานะใครเป็นคิวลงก็มาตามคิวที่เคยแจ้งนะครับเหมือนเดิม รอบเดิม
ต้องซื้ออะไรมาลืมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวส่งให้ในแชท เยอะอยู่เยอะอยู่ ครับผมมันเยอะอยู่มันเยอะอยู่มันมีประมาณหลายข้อเลย
เอาเฮ้ย นายบอส
กลุ่มกิวนะส่งให้ละ ครับ list รายการนี้ต้องซื้อวันอาทิตย์นะไปดูเลยว่าขาดอะไรบ้าง list นี้ตั้งแต่สมัยที่พี่มีนกัน list ให้อ่ะตอนพี่มีนกันเลิกเล่นไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมดถามหน่อยดีไอ้ผงที่เราต้องซื้อ 6M ทุกอาทิตย์อ่ะ แล้วพอไปแลกกล่องปุ๊บมันก็ได้ไอ้แหวนอะไรพวกนี้ไอ้แหวนพวกนี้มาทำอะไรได้
ไม่ work เลย
ว่าต้องซื้อเพิ่มไหมอ่ะหลายตังค์เกิน